Birthday to you
อ้าว
ป้าลืม
Birthday ไม่ทัน ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนไวมาก
ก็ว่าอยู่ข้างหน้าขึ้นมาเราเก่ง
อุ้ยต้าขอบคุณมาก
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
เมื่อกี้เปิดไม่ birthday อยู่แต่เปิดไม่ทัน
ขอให้ความสุขนี้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะขอให้ความสุขนะขอให้รวยๆขอบคุณมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอลบ birthday girl นิดนึงได้ไหม
ขอด้วยนี่คืออะไรวิดีโอ
เอามา
อันนี้คือวิดีโอเย้
พี่ค่ะพี่ถ่ายวิดีโอให้หน่อยได้ปะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออส้มฝากพี่เขาถ่ายให้หน่อย
ที่เราถ่ายนี่
มาเร็วมาเร็ว
อ่ะช่วยกรุณาเข้าเฟรมนิดนึงขอภาพนิ่ง
ไม่ถ่ายตอนจุ๊บด้วยนี่
อ่ะ
ถ่ายตอนจุ๊บ
เดี๋ยว
กูเตียเข้าเฟซด้วยติดหรือเปล่า
อ่ะติด ได้ไฟด้วย
จูนไหว
หนึ่งสองสาม
เขาไม่อยู่ในเฟรม
ให้พี่เขาถ่ายให้ดิตัวเอง
ไม่เป็นไรมาเขาถ่ายก่อนก็ได้
ตัวสูงมากเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะกว่าจะสรรหาเค้กได้
หนึ่งสองสาม
เย้
ทำไมเราไม่เปิดไฟแล้วถ่ายดีๆอะคะ
ตายหมดเลย
บรรยากาศเนี่ยปิดไฟ
เฮ้ยใคร surprise เนี่ย
ข้าพเจ้า
จูน
แต่ว่าให้กีตาร์ซื้อ เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวพี่รู้
ขอบคุณขอบคุณ
ทุกอย่างจะอยู่ใน YouTube นะคะ ตัดต่อเสร็จแล้วเมื่อไหร่
เดี๋ยวขออาวุธ
นี่คือภาพบรรยากาศการ surprise นะคะ ให้กับพี่ทิพย์ของเราเอง
ใช่แล้วใช่แล้ว birthday girl อยู่นี่
Birthday girl ย้อนหลังอะย้อนหลัง
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากไม่คิดว่าจะ surprise แอบน้ำตาไหลนิด
ยังถามเลยว่าวันเกิดใคร
32แล้วสิไม่33หรออ้าวโห
29ค่ะ
มาดูหน้าเค้กใกล้ๆแล้วเป็นรูปทิพย์
แอบแมวแอบแมวเค้กแอบแมว
เป็นไงคะ
เมื่อกี้เราได้
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนแรกกีตาร์ถามว่าเอาเทียน9อันไหมบอกว่าเอา3อันแล้วคูณ10ดีกว่า
ขอบคุณมากเลย
ไม่เป็นไร
เย้อุ้ยขอโทษขอโทษเจ็บ
ให้หัวหน้าใหญ่สุดไม่ใช่เรา
นี่นัด
นี่
พี่ส้มพี่ส้มมาผู้สองจุดพี่ส้ม
เยอะมากก่อนนิดนึง
กันนิดนึงแล้วก็อมแล้วก็เลียก่อน
อันนี้คือเค้กร่วมสาบาน
ให้เจ้าของที่ซื้อก่อน ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความ
อร่อยด้วยนะ
อ่ะให้จูนด้วยค่ะให้จูนด้วย
วันนี้เขาถ่าย
ถ่ายให้หน่อยนะ
นี่
เฮ้ยเมื่อกี้เราได้กี่คะแนนเนี่ย
เฮ้ยเค้ก
เค้กแอบเลอะเค้กแอบเลอะแก้วเลอะปากเค้กแอบเลอะปาก
ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อไป
ไม่ขอร้องเพลงมาถึงต้องร้องเพลงเลยขอร้องเพลง
ต้องเจิมต้องมีเจิมต้องมี
ขอเพลงขอเพลง
เจิม